เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในการทดสอบ test card Injustice นะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณความอนุเคราะห์จากทาง exe ด้วยนะครับ ที่ให้เซิร์ฟ test และก็ตัวละคร ไอ ดี ทดสอบมา มา มาเริ่มกันเลยดีกว่า อย่างแรกนะครับก็คือว่าการ์ด Injustice เนี่ยมีโอกาสที่จะไล่ Sonic Blow Level หนึ่งนะครับ เมื่อโจมตีด้วยทางกายภาพ อ่า แล้วที่ทดลองมาหรือว่าทุกคนรู้กันอยู่ก็คือว่ามันสามารถออกได้กับอาวุธทุกชนิดคาถาธนูได้หมดเลย แต่การทดสอบแรกนะครับ เราจะมาดูกันว่า Injustice เนี่ยมันมีเงื่อนไขยังไงบ้าง จะเหมือนการ์ดเปอร์เซ็นต์อื่นๆหรือเปล่า อ่าอย่างแรกการทดสอบเลเวลสิบกับเลเวลหนึ่งนะครับ ว่าถ้าเรามี skill เลเวลสิบแล้วเนี่ย มันจะยังออกเป็นเลเวลหนึ่งอยู่หรือเปล่า ขั้นแรกเราก็ตีด้วย Sonic Blow Level หนึ่ง damage จะอยู่ประมาณพันนะครับพันต้นๆ แล้วก็เลเวลสิบจะเป็นหนึ่งแปดศูนย์แปดนะครับ อ่า แล้วเราก็ตี ตีสดเลย ถ้า damage ขึ้นเป็นพันต้นเนี่ย ก็จะแปลว่ามันออกเลเวลหนึ่งอ่ะ ไม่ถึงพันหรือพันต้นๆ ก็แปลว่าออกเลเวลหนึ่งนะครับ แม้ว่าเราจะมี skill เลเวลสิบก็ตาม และอย่างที่สองที่เราจะ test นะครับ นั่นก็คือว่าการ์ดพวกที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย จริงๆแล้วมันมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าใส่หนึ่งใบ มันก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของใบเดียว แต่ถ้าใส่สองใบ มันก็จะกลายเป็นเปอร์เซ็นต์ของสองใบรวมกัน อย่างเช่นแมงแดงเป็นต้น นั่นคือตัวอย่างหนึ่งของเอฟเฟกต์นั้น และก็เราจะมาลองดูว่าระหว่างการ์ด Injustice หนึ่งใบกับแบบแปดใบ มันจะส่งผลต่อโอกาสติดหรือเปล่า และก็ test ไปด้วยพร้อมกันเลยก็คือ ใส่มีดมือซ้าย Injustice ติดหรือเปล่า แล้วก็วิธี test ก็คือว่าผมจะใส่กับหนึ่งใบกับแปดใบ แล้วก็โจมตีเป็นเวลาหนึ่งนาที โดยผมจะทำการใช้เครื่องจับเวลามือถือของเรานั่นเอง แล้วก็กดตี แล้วเดี๋ยวจะเร่งคลิปไว้นะครับ จะได้คลิปสั้นๆ เอาละนะ เริ่มเลยหมดเวลานะครับผม ก็อ่ะหมดเวลานะครับ ในเวลาหนึ่งนาที มันออกแค่สองครั้งเท่านั้นนะครับสำหรับหนึ่งใบ แต่เอาจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าอ่ะมาดูดูก่อนอ่ะอะไรครับสาม สอง หนึ่ง start ผ่านไปสิบห้าวินาที ผ่านไปสามสิบวินาที ผ่านไปสี่สิบห้าวินาที ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา เอาละครับ จากการทดสอบรอบที่สอง หนึ่งนาที โจมตีออกมาได้สี่ครั้ง ก็สรุปได้นะครับว่า ต่อให้ใส่หนึ่งใบหรือแปดใบเนี่ย โอกาสออกก็จะเป็นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และออกเป็นเลเวลหนึ่งเสมอ โอ้โห มันอยู่ที่ดวงล้วนๆเลย เพราะว่า เคย เคยใส่อยู่เหมือนกัน บางทีก็ติดรัวมาก เวลาใช้เวลนะ ติดรัวแบบจนรำคาญ เพราะว่าพอมันติด auto sonic blow เนี่ย มันต้องมากดตีใหม่ ก็นี่ก็เป็นการสรุปคร่าวๆก็คือว่า ไม่ว่าเราจะมี skill level อะไร ก็จะออกเป็นเลเวลหนึ่งเสมอ และไม่ว่าเราจะใส่กับอาวุธอะไร มันก็จะออกมาเสมอ และไม่ว่าเราจะใส่กี่ใบก็ตาม โอกาสติดมันก็จะเป็นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เสมอนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Sonic Blow จากการ์ด Injustice โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม เจอกันใหม่